อีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังเป็นงานที่ลูกค้ามาหล่อที่โรงงานงานหุ่นพยนต์เนี่ยแบบห้อยคอไอตอนเราหล่อไปลูกค้าก็ส่งมวลสารมาเป็นพวกแผ่นอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าแผ่นอะไรเพราะปกติที่นี่จะไม่ถามเลยว่าลูกค้าส่งอะไรมาบ้างแล้วก็จะไม่ถามด้วยว่าลูกค้าออกวัดไหนคือจบงานไปแล้วเพิ่งจะไปรู้คือบางทีจะไปเห็นงานบนออนไลน์ ทีเนี้ยเคสเนี้ยเราก็หล่อหุ่นพยนต์ให้เขาแต่ช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่งานหลายๆเจ้าเข้ามาพร้อมกันแล้วก็ทำงานไม่ค่อยทันใช่ไหมทีเนี้ยพี่เขาบอกว่ามันมีฤกษ์เสกแล้วฤกษ์เสกเนี้ยเขาไม่อยากเลื่อนให้เราช่วยเร่งหน่อยงี้แล้วกันพี่ผมหล่อให้ชุดเนี้ยต่อโค้ดให้พี่ไม่ทันนะพี่เอาไปเสกก่อนได้ไหมลูกค้าบอกโอเคถ้างั้นก็ได้อะเราก็ส่งไปให้เขา เขาก็เอาไปเสกประมาณอาทิตย์นึงเขาก็ส่งกลับมาเราก็ไม่คิดอะไร พอส่งกลับมาเสร็จอ่ะเราก็ไปต่อโค้ดอะไรเรียบร้อยเราก็กะว่าเราจะเอาของเนี่ยเดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปให้ลูกค้าก็เลยเอาขึ้นรถกลับมาบ้านพอกลับมาบ้านเท่านั้นแหละคืนนั้นโดนเล่นเลยตกกลางคืนนอนอยู่มีคนมาลากดึงขาเลยดึงขาเลยในฝันน่ะดึงแขนมั่งดึงผ้าห่มมั่งว่าอะไรวะในตอนนั้นเราแยกไม่ออกเว้ยความฝันหรือความจริงในฝันเราก็ตื่นขึ้นมาไอ้ห่าใครมาดึงแกล้งกูวะเดินไปไปเจอนั่งอย่างเงี้ยอยู่ริมตู้เสื้อผ้า เป็นเหมือนร่างคนเนี่ยแหละแต่จำไม่ได้ว่าใส่ชุดอะไรตรงกับพยนต์ที่ทำเลย ตกใจไอ้เราก็คิดเข้าบ้านได้ไงวะรุ่งตื่น เช้ามาไปคว้ามีดหมอมาเลย